บทที่14่เอวามีสุตังเอกลงสมัยังพระกวาสเกสูวิหารติกะปีและวัตถุสมิงมหาวณีมหาตาพิคูสังเขนัสติงปัจจมัตตหิพิคุสเตหิสเปหิวอรหันเตหิทัศหิจจโลกธาตุหิเตวตาเยภูยีนะสันนิปฏิตาุหติปะจวันตังทัศนยาพิคูสังกจะอัถโขจัตุนังสิทธวาสกายี การนางเทวานางเอตัทธโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหรติกะปีและวัตถุสมิงมหานิวานีมหาตาภิขูสังเขนะสัททิปัจจมัตเตหิภิขูสัเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตูหิเทวตาเยภุญนะสันนิปฏิตาหุนติภควะตานางทัศนายาพิขูสังขจัยานูนะมายังปีเยนะภควาเตนุปะสังกามเอยามะ อุปสังกมิตวะพระควาโตสันติเกปาจิกะคาถาภาษามาติอัตาโคตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลาวาปุริโสสมัติจิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาริตังวาภาหังสมัติเชยยะเอวเมวสุทวาเสสุเทเวสุอัตตราหิตาพระวาโตปุระโตปะตุระหังสุ อาตาโขตาเทวตาภระควันตังอภิวัตอภิวาทีตวาเอกามันตังอัดทังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภะควโตสันติเกอิมังคตังนาพาิมหาสมโยมมหาสมโยปวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามหายิธรรมสมมะสมยังทักขียา เยวะอปาราชิตาสังคันติอัตคอปาราเทวตาภควาโตสันติกีมังคัถังอภาสิตารพิกขโบสมาถ้าหังสูจิตตังอัตโนอุจุกมะกังสูสารถีวะเนตานิขาหิตวาอินทรียานิรกขันติปตะติอัโวอปาราเทวตาภควาโตสันติเกีมังคัังอภาสิ เตวาคีลังเฉตวาปลีคังอินทะคีลังโอหัดจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุสูนาคาติอาตาโคอัปาราเทวตาปะคะวะโตสันติเกอีมังคถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคเตตตาเสนเตขามิสันติอัปยาภูมิงปะหายะมนุสังเทหังเทวกายัง ปาริปูเรนสายติอาทาโคภะควาภิกูอมมันเตสิเยปุเยนะพิกาโบพิกาเวทัสสุโลกทาสูตุเทวตาสันนิปติตาหุนติตถาคตังทัศนายะภิกูสังคจายปิเตพิกขเวอเหสูงตีตามัทนานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภะควันตานางเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปฏิตา อเหสุงเสยยะถาปิไมหังเอวตัตตะรหิเยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตาตมฐถานางังอะรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภระควันตานางเอตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะถาปิไมหังเอตรรหิอจิกิจสามมิภักเเวเทวกายานางังนามามิกิติจิสามิภิกเเวเทวกายานางังเทวกายานางัง นามามิทิสิสามิเทพิกเวเทวกายานังนามามิตังสุนังสุนาทะสาธุกังมณสิกรโรธาภาทิสามิติเอวัมพันเตติโคภิกขูภคะวะโตปจจโสสุภคะวะเอจัทโวจะสีโลกะมนุกะสามิยัตถภูมิมา ตัาสิตาเยสิตราคิลิคพภะรังปหิตตตาสมาหิตตาปุถุสีหาวารันดีนาโลมหังสาพิสัมพุนงโอทาตะมณสาสุทธ,ธาวิปสันมะนาลาวินาพิญโยปัจจสเตจตวายวเีกะปิลวัฏทเวตโตอมันตยิสธาสาวกสารณีระเต เทวกายาภินกันตาเตวิชฌนาธิภิกขโบติเตจอัตตัปมรรครุษุตวาปุตตสาสนาเตสัมปาุรหยานังอมนุสานะทันังอัปเปกเตสตมัถคุงสหัสสังอัสัตตริงสตังเอกสหัสสานังอมนุสานะมัถสุเอตัปอัปเปกนัน ตมัตทักคงทิสากพาภูกาหุงตัดสาสะพังอภินญายะบวิกิตวานะจักุมาตตัวมันตยิสตาสาวกเกศรนีรเตเทวกยาพินกันตาเตวิชาณต์ตพิกขโบเยโวหังกติยิสามิคีราหิอนุปุปโสสัตตะสหัสสาวะยะขาภุมมากปิละวัตวาอิทธิมันโตชติมันโตวันละมันโตยัสสติโนโมทมนาภิกขกมุงพิกมังสมิติงมุนัง ชาสหัสสาหิมะวตาจะขานานติวันนิโนอิทิมโตชิติมโทวันะมันโตยสัจิโนมทมนาภพิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังโมทนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวานังชาตาคิลาติสหัสสาจะขานานติวันนิโนอิทิมโตชิติมโทวันะมันโตยสัจิโนมุทมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงมานังอิเจเตโสรสสหัสสา ยะขาานัติว ah e, <ım> ันน ah like ิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันะมันโตยะสัสินโมทะมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิมติงมนางเวศสามิตาปัจจสตายะขานานัติวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันะมันโตยะสัตสินโมทะมนาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงมนางกุมพิโรราชาคฮิโกเวปุตรลัสสะนิเวศนังพินโยนางสตตาสหัสสังยะขาานังปาริปายิรุปสาสติ ภูมิพิโรราชคา ه ิโกสุภะคาสีมติงวนงังปุริมัจจาทิสังราชาทัตตาราโขปัสสาสติขันทพานางังอธิปฏิมหาราชายสัสสิโสปุตตปีตัสสะปะหโบอินทนามามาพลาอิทธิมันโตชติมันโทวันะมันโตยาสัตินโนมธทะมนาภิกขมุงภิกขุนางสิมติงมนังทักขีนัจจาทิสังราชาวิรุตโตตัปัสสาสติกุมภานางังอธิปฏิมหาราชายาสัสสิโสปุตตปีตัสสะปะหโบอินทนามามาพลา มันโตชติมันโทวันะมันโตยัสสัชินูโมทัมานาภิกขมุงภิกขุนางเสม,ต,มติววนาปัจชิมัจจะที่สังราชาวิรูปคาวิรูปโคระษาสติยะดาคานางอธิปฏิมหาราชายาัสสัสิโสปุตตปิตัสสะปะหโบอินทนามามาพลาอิทิมันโตชติมันโทวันะมันโตยัสสัสินุโมทัมนาภิกขมุงภิกขุนางเสมติววนา อุตตรราชาที่สังราชากูเบโรตปัสสาสติยคานังธิปติมหาราชายาสัชิโสปุตตปีตสัพหะโวอินทานามามาภลายที่มันโตชิติมันโทวนามันโตยาสัิโนโมทามนาภิกามุงภิกขุนังสมติงวนาปุริมาที่สังทัตตารโถทิขินีนะวิรุณหโกปัชิเมนะวิรูปโกกูเบโรอุตราที่สังจัตตารโเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทละมานาอัตถังสุวันี้กัปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทธา อาคูวัตจะเวนิกาสรัธามาเยกุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทะนมากามาเสถจะกินุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมัโยจะเทวสูโตจะมาตรีจิตเตเสโนจะกันทัพโนโรราชาสนุเยโพอาคูปัจจสีโขเทวะติมพลูสุริยะวัชสาเอเตจันเยจราชโน กันทพาสหราชพิมมทมนาพิกามุพิกุลังสิมติงวนังอาคาคูนสภากายาเวสาลาสหตัชกากัมพระลัตสตราสตระอาคูปยาคาสหายาติพิยามุนาปทะรัตธาจะอาคูปนายสัสสินโอเอราวันโนมหานาโคสูปะคสิมติงวนังเยนาค ราเชสหาสารารันติทิพาทิจาปกิวิสุทธจักขูเวหายัสเวหายัสสาเตวนามัดชาปตตาจิตราสุปนอิติเตสนามังอภยันตถาคนานาคราชานะมาสิสุปนตโตเมะมะกัสีพุทโธสันหาหิวาจาหิอุป อุปวะหยันตรานาคาสุปนาสสลณะมังสูพุทธังชิตาวริวชิหรหัตเทนะสุมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวัสเตอิทิมันโตยัสัสิโนกาละกัญชามหาพิสมะอสุราคานะเวขาสาเวปฏิจิติสุจิติจะปหานาโทนะมูติสหตัจะ สัตตจะผลิปุตตานางสเพวโรจนามการสจะในเหตวาพเิิงเสนาหงพัทธะุกปาขมุงสมาโยธานิพันธเตภิกุนางสมิติงวนังโอปาจเทวาปฐวีจะเตโชวาโยตทาขมุงวรุณาวรุณาเทวาสมโมจะยะสถายะสาสสหเมตตากรุณากยิกา อาคูเทวายาสัตสิโนทัศเสตทัศตากายาสเพนานติวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโทวันนมันโตยสัตสินโนมทมนาพิกามุงภิคูนังสมิติงวันังเวทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปริกิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปรักิตานักขตานนปุรักิตวาอาคูมันทะละวาละหกาวาสโนวา วัสุนังวาสโนเศธูสุปัสปุริทะโททัศเตเตทัศถากายาสเปนอนัตตวันนิโนที่มันตัวติมันโทวันนวันตัยะสสิโนโมทะมนาภิกมุงภิกขุนังสิมติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชละมักขิสิคาริวะอัตอาริทกาจโรชาจามุมาบุพภนิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตตาจะเนชกาสุเลยะ รุจิราอาคูอาคูวาสโนวาสวะสีเนสิโนทัสเตตัสสากยาสเพนนนติวันนิโนที่มันโตชติมันโทวันนามันโตยิสุชินโนโมทมนาพิกามุงพิกุนังสุมิติมนังสมานามหาสมานามนุษสามนุสุตตมาทิกขิดทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัทาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวา ยาสัตส yup. ิโนทเสเตทัาสากายาสเปนนัต <Awesome. S 2> ิวันิโนอิทธิมันโตชิติมันโตวันะวันโตยาสัตสิโนมุทมนาภิกขมุงภิกขุนางสิมติมุนังสุกากรุมหะอรุณาอาคูเวคานัสสาสะอาโอทาตะไคหาปัมโมขาอาคูเวทะเทวาวิจักขนาสทามัตตาหาระคชามิสส กาจจะยัสสิโนทานายังอาคาปชนโนโยทิสาอภิวัสติทัศเตทัสถากายาสเพนนัตติตวันิโนติมันโตชิติมันโทวันนมันโตยัสสิโนมธทัมนาภิกขมุภิกขุนังสิมติมันังเขมิยาตุสตายามากันทกาจจะยัสสิโนลัมพิตกะลามาเสตาชจิโจตินามาจะอาสวานิปมานรรติโนอาโค ทาคูปริมิตตาทัศเตทัสทากายาสเพนนติวานิโนอิทิมันโตชิติมันโทวันนัมันโตยัสินโนมุทัมนาพิกามงพิคุนังสิมิติวนังสเทเตเทวนิกายาสเพนนตติวานิโนนามันวเยนะอาคัตจุงเยจัดเยสติสาสหประวุฒชาประวุฒชาติมะคีลังโอคาตินนะมะ นาสวังทักขีมูคตารังนาคังจันทวังอสิตาติดตังสุพรมาปรัตมโตจะปุญตาอิทิมโตสหจันนังกุมารโอติโสจะโสปะคาสมมติงวนังสหัสสพรมะโลกานังสมหาพรมาพิติทัติอุปปันโนชุติมโตพัสมากายโยยสสิโสทเสถาอิสราอาคูปจะปัจเจกาวรสวัตติโน เตสัจจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภินกันเตสินเทเทเวสุพรหมเกมาราเสนาพินกายมิปัสสะกันหัสะมันที่ยังเอถะกันทัถะพันทัถะราเคนะพันธมัตตบสมันตาปริวารถทะมาโบมุตจิตตะโกจินังอิติตัถะมหาเสนกันหาเสนงอเปสยิ ปานีนิแตละมาหัดจะสรังกัตวาะเพระบังยะถาปวุตสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปจุทาวัตติสังคุโตอศัยยังวเสีตจัสพังภิญญาจะวาวิกิตวานะจะคุมาตตโตอมนติสตตาสาวเกสารเนรเตมาราเสนาภินกันตาเตวิชาณธาภิกโบู เตจะอัตมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตระเคหิปกามุงเนสังโลมปิอิจยุงสภเวิชิตัสังขามาพยาติตาสะสิสนโมทันติสาภูเตหิสวะกาเตชเนสุตาติ